โชคดีจ๊ะเอ๋นั่นเจ๊ไปแล้ว เจ๊ไม่รอโชคดีแล้ว นู่นว้ายโดนทิ้งแล้ว โดนทิ้งแล้วเขาไม่เอาไปเที่ยวด้วยแล้วว้ายว้ายว้ายโชคดีโดนทิ้งแล้ว <laughs> โชคดี ว่าไง อะไรอยู่ในปาก เจ๊ไปแล้วว้ายอยู่กันสองคนแล้ว เจ๊ทิ้งไปแล้ว เจ๊ไม่เอาโชคดีไปด้วยเหรอ ตายแล้วตายแล้วโชคดี เศร้าเลยจ๊ะเอ๋อะไรดีครับ อะไรครับ อะไรครับโชคดี โชคดีไปเที่ยวไหนมา สนุกไหมไปทำบุญมาไหมโชคดีไปวัดมาหรือเปล่าโชคดีไปวัดมาหรือเปล่าครับ โชคดี ไปวัดมาหรือเปล่าครับ โชคดีครับ ไม่ได้ไปวัดเหรอ แล้ววันนี้เจ๊พาไปไหนมา ไปตลาด โชคดีไปขายหมูเหรอลูก โชคดี หนูไปขายหมูมา ขายหมดไหม ขายดีไหมขายดีไหมโชคดี ตาบ้องแบวเชียร์จ๊ะเอ๋โชคดี โชคดีไปเที่ยวมาหรือเปล่า เมื่อเช้าไปไหนมา เอาคึกอีกคึกอีกเมื่อเช้าไปไหนมาโชคดี เมื่อเช้าไปไหนมา